สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาปิดเจ้าฟอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 6610 นะครับผม หรืออะไรไม่รู้ครับ ลูกค้ามาก็ไม่สนใจครับ เอาแต่มันจะเป็น 6610 หรือ 6600 ขอแค่เครื่องเกียร์ดีก็พอระบบดีครับ มาให้ดีนะครับผม เราจะมาตอบคอมเมนต์ ก็จะเป็นผู้ไม่ประสงค์ดีหรือคอมเมนต์มานะครับผมบางทีบอกว่ารถที่ร้านขายแพงมั่งอะไรมั่งนะครับผมขายแล้วเด้อครับนี่ คนที่ว่าเมนต์มา ว่าแพงไป รถนอกซื้อไปเดี๋ยวก็พังฮะรถป้ายแดงมาซื้อมาก็พังเหมือนกันครับ ถ้ารถเอามาใช้งานไม่ได้ซื้อมาจอด ฮะครับผม ในคอมเมนต์ต่างๆนานาก็ขายแล้วนะครับคันนี้250,000 บาทนะครับ เฉพาะตัวนะครับ นี่ครับ ขาบอกถูกใจครับคือจบเลยเครื่องเกียร์ดีครับ ดูรอบๆคัน ตามนี้นะครับ นี่เลย ตามนี้ทุกอย่างนะครับ ทีนี้ก็เข้ามา ลูกค้ามาคุยถูกใจครับ ผมเก็บงานให้นะครับ ตัวนี้ จะมีรั่วมาอย่างผมแจ้งไว้ตามคลิป แล้วก็จะเปลี่ยนซีลฝั่งโน้นนะครับ น้ำมันมันออก ก็ ลูกค้าไม่ คือไม่เอาอุปกรณ์ เราแถมสลักไปเลยครับนี่ แหนกลางเวทคู่หนึ่งครับ เราไม่ถอด ครับผม ก็ระบบไฟใช้งานได้นะครับเวทเป็นเวทหนาด้วยนะครับ มันมีมาเราขายตามมีมานะครับ นะครับ เครื่องเกียร์ดีไม่หลุดไม่หลวมคือล่างทำความสะอาดนี่ครับรอยเปลี่ยนชิ้นให้ นี่ ครับผมอันนี้เป็น T6 แล้วครับ ลูกค้าดูรถเป็นนะครับ อันนี้ แถมปั๊มลมพร้อมตัวหนึ่ง ก็ลูกค้าอยู่วังน้ำเขียวนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผมก็คือมาสามคำรู้เรื่องครับ ก็คือมาติดเครื่องดูปึ้งไม่ลองวิ่งเลยครับก็คือผมเอาคันนี้เดี๋ยวยางหน้า ตามนี้นะครับนี่ ครับ ก็ ราคานี้ครับ ใครคิดว่าซื้อไปซ่อมก็ป้ายแดงครับ หรือใครซื้อได้ราคานี้ก็ มาดูครับยังเหลือครับ นู่น มาคุยกันครับผม เราจะรู้ว่าถูกหรือแพง รถเล็กเก่าญี่ปุ่นก็ ยังเหลือนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 79,000 บาทนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็น B 5000นะครับ 69,000 บาทละ
XB1
ไอ XB1 นะครับผม ตัวนี้เครื่องยนต์3สูบกับกัน4ล้อพร้อมโรตารี่เมตร10นะครับ เข้าลงไว้ได้เลย นี่ครับ ก็ เครื่องเกียร์ดีครับผมก็ตามนี้นะครับ 69,000 บาทนะครับ 59,000ไม่ขายแล้ว ก็ดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอจัดส่งครับผม ก็ร้านผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์เบอร์โทรติดต่อก็ 0828747250 นะครับผม ก็ลูกค้าแต่ละท่านมาก็บอกว่าของ ร้านเราก็โอเคในเรื่องระดับเครื่องเกียร์ครับในระดับหนึ่งแต่สีไม่ต้องสนใจครับอย่าบอกงั้น สีทำกันได้ครับผม มา เจ้าตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวใหญ่ครับ ก็ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ77นะครับ ราคาเปิดไว้ 175,000 บาทนะครับก็หลานจะช่วยโพสต์ไปอยู่นะครับ ก็สนใจก็มาคุยกันนะครับราคา ตัวนี้ก็จะมีเล่มนะครับผมเล่มชุดโอน ตัวนี้ก็จะเป็น 6600 T3 นะครับ คนดูเป็นน่ะมันไม่ใช่ 6,600 แน่ๆครับมาดูเอา ตัวนี้เกียร์ก็ 6,010 นะครับ ตัวนี้ 280,000 บาทนะครับ ตัวรถ ก็ผ่าน7นะครับเอ้ยผ่าน6ครับผมนี่ผมไถไล่ใช้งานทุกวันครับดูผ่าน นี่เลยขาวจั๊วะ ช่วงนี้หยุดซ่อมรถทำคลิปก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น XB1 นะครับเอ้ยไม่ใช่ครับนี่ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ B5000 เครื่องยนต์3สูบขับเคลื่อน4ล้อสภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ 55,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 55,000 บาท B6000 นะครับ ตามนี้ครับ ก็ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ 0828747250 เด้อครับ